ก่อนการรับชมก็ฝากกด Subscribe และถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
2 1 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีการ์ดไฟนะครับ วันนี้นะครับเราได้ของใหม่มานะครับ มิโกแห่งเปลวเพลิงอาเมเลียนะครับ ของเสริมเนวาน่าเราจะมาจัด deck ที่สามารถดึงพลังเอาของการ์ดใบนี้ออกมาได้สูงสุดกันนะครับผม พร้อมกันแล้วแล้วก็มาเริ่มเลยเอายิงชุบ ชุบ
อืม
ผมเริ่มก่อน
ผมเป็นสองใบ
โอ้ยเปลี่ยนสองเหมือนกันครับ เห็นการ์ดในมืออย่างนี้แล้ว อยากร้องไห้เลย วันนี้ลมเรามันแรงครับเนี่ย สายลมแห่งฟูโตะช่างรุนแรงเหลือเกิน
ใช่ สายลมแห่งนวนครมากกว่า
อย่าไปบอกเดี๋ยวเราอยู่แถวไหน ตัดไหมครับ
เดี๋ยวเขาจะมาเช็คเรานะ
เดี๋ยวโดนสคบ
เออ
Stand up Vanguard
คาร์ดินัลแฟงโฟวี่
สันไลเอครับ เชิญครับผม จัวการ์ด ทิ้งไปก่อนก็ได้ ไลท์เกณฑ์หนึ่งผ่าน turn ครับ
ก็เดินครับ จัว ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ ไลท์ครับ เทคเริ่มหลังผมได้จัว และเทคในตรงนี้ครับ เสิร์ชการ์ดติดชื่อว่า โล 8,000 vanguard ครับ
รับครับ
เช็คเดอะไลท์ trigger front trigger ไม่มีอะไร
เช็ค no trigger ครับ
ผ่านแล้ว
draw ทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบ ride เกรด2เมื่อถูกทับนะครับ คอทิกสตาร์หนึ่งใบ โอเค 12 ครับ ตี vanguard
No guard ครับ
เช็คครับ no trigger
เช็คครับ no trigger เหมือนกัน
ผ่านแล้ว
ผมจั่ว ผม stand แล้วผม ทิ้ง ไล่ ขอใช้ โลกมืด แสงจันทคาตทำเงิน จ่าย1 counter blast ครับ คอ ฟลึบ ขอเลือก vanguard บวก 5,000 คอ
บุกอย่างหนัก
23,000 vanguard ครับ
ตีขนาดนี้ก็ no guard แล้วครับผม
Check the drive trigger ครับ ไม่มี
damage check ครับ heal ครับ พลัง van heal ได้ ยืมมาแล้วกันครับ
ตัวนี้ boost 23บวก15,000 38ครับ
โอ้38,000ก็ no guard แล้วครับ
หนึ่งขี้
เออ ใช่ลืมไปนึกว่าไป ชุบ
เจ๋ง
persona
เทคครับ retire ตัวเอง retire เงา
ตัวหนึ่ง
โรยชิไมผ่าน
draw โอ้โห ทิ้งอะไรดี ทิ้งการป้องกันครับ ride เกียร์3
เฮ้ย จะไลท์ทิกสตาร์ซะแล้ว
อะไรคุณเขาเรียกว่าลูกหลอกลูกหลอก soul blast หนึ่งครับ หาตัวล่างสองครับจำชื่อไม่ได้ เติบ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 นี่ใบนี้ขึ้นมือ ผ่าน turn ครับ
เฮ้ย
ผมไม่มีกายวะนะ ผมยังไม่ตีคุณก่อน
เอาแต่ผมจัว คุณนี่มัน หลักการนี้มันใช้ได้เลย จะทำไงดี จะทิ้งอะไรดี ยากเลยอะทิ้ง Like Cardinal Orfist หลายออเดอร์
อือหือ
ข้อหนึ่งตัว ตัวเองบวก 5,000 ถ้าเป็นอวิสซอลดักไนท์ แล้วจะทำยังไงต่อดี 15,000 vanguard ครับ
อ่ะ รับแล้วกันครับ damage check over ครับ ตัวหนึ่ง ปล่อยครับ
แป๊บซี่ vanguard จบตี
ปล่อยครับ over มาผมก็โดน
ไม่มีผ่าน
เออโอ้ลูกนี้ผมตีเอา dam ดีกว่า จัว
คุณพลาดไปแล้ว
ใช่ persona ride ตัวหนึ่ง
โปรโซน่าเหรอผมนึกว่าคุณจะเล่นเกียร์สี่ซะอีก
เดี๋ยวคุณต้องเดโจ <laughs> เจอ combo มีม counter blast หนึ่งครับ เอาไปนี้เข้าสู่ soul
ตอนนี้เพอร์โซน่าหลุดเนาะแวนอะ
ride อ้าวเหรอ หลุดเหรอไม่หลุดไม่ใช่เหรอ persona มันทั้ง
ไม่รู้ ไม่หลุดเหรอ
turn ไม่ใช่เหรอ
อะไร
แล้วก็ลงไปนี้
อ๋อคืออ๋อก็คือจะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม
แถวหน้าจะบวก 20,000 ครับ แต่ว่าต้อง ต้องอะไรนะ overdress ก่อน สบายหนึ่งตัวสอง มาไหม
ถ้ามีเอ็กเพลเดียอาจจะลำบากหน่อยแต่ก็ไม่ขนาดนั้น
แต่ผมลืมไปว่าผมไม่มี counter blast เล่นครับสวยแล้วท่านผู้ชมผมเล่นพลาด ไม่มี counter blast เล่น จริงๆผมต้องชุบทิกสตาร์มาก่อนหนึ่งใบผมพลาดไม่เป็นไรมีแค่นี้เราก็เล่นเท่านี้ ตีก่อนเลย
โอเวอร์ออกไปแล้วผมว่าไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่หรอก
30,000ครับ
33,000
อันนี้ก็ 33,000ครับ
รับ
เป็นไรหนึ่งสองเอ้ยบอดอีกแล้ว
เช็คไดทิกเกอร์ไม่มี
ตีข้างครับ
ตายให้ก็ได้
คอมโบผม
ไม่ personal ride ไม่เป็นไร
ไม่มีดัน
คิดกัน ขอไปนี้ครับ soul charge 2ใบ เช็คครับ soul blast 1 retire ตัวเอง เอกมาลงบวก 5,000 โลกมืดโลกมืดมืดบวกอีก 5,000 18,000 vanguard ครับ
รับครับ
twin drive ครับ first check second check คี
สองแดม
2 dam บวกตัวนี้10,000
ชี้พลังแวนครับ
นะฮะ ตัวนี้บวกอีก 15,000 ก็ไปบวกไป 45,000 45,000 53,000 vanguard คีเดียว
PG ครับเยอะไปแล้ว มันจะเยอะกับผมไปแล้ว
ผมได้จั่วหนึ่ง แล้วผ่าน turn
นะครับผมจัว กดแวนครับ counter blast หนึ่งครับ ทิ้ง ไปนี้ ชุบทริกตาลงมา
หนึ่ง dam
หนึ่ง dam ครับ
front trigger ตัวเองบวก
โอ้ย
10,000
ยังโหดเลย
ตัวเองบวก 10,000
ตีไม่เข้าด้วย อ่ะแวนตีเฉยๆครับ 23,000
43,000 สองลูก 58,000 มิด
สามลูก
มิดดิ
อ๋อมา 58,000ใช่มิด
ใช่
รอพลังข้างครับ
นะฮะ
จวนหนึ่ง เอ้ย บอร์ดทั้งนั้น อันนี้ 25,000 ครับ เข้าอยู่
นี่ครับ
30,000 ครับ
โนกาดครับชึบโอ้ไม่นะ
ผ่าน turn
จัว ไม่ persona ไรเพราะไม่มี ไม่รู้ไปไหน ไม่รู้ไปไหนไม่รู้ไปไหน โลกไปที่สี่
คุณโลกเยอะจังเลย
ผมได้
โลกที่4 มี4โลกแล้ว
ใช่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 เป็นคนโลกเยอะ จ่าย2 บาท มาเลยลูกพ่อ หนึ่ง สอง สาม จึ๊บ เลื่อนไป ข้อไปนี้ข้อไปนี้เร็ว5,000ถ้าเป็นโลกมืดมืด
อือฮึ
โลกมืดมืด จัดด้วย vanguard
PG van ครับ
Twin Drive First check Second check ไม่มี
Second check ได้อะไรครับ มองไม่ทัน
เกณฑ์หนึ่ง
โอเค
28,000 vanguard
28,000 เสร็จ 33,000
ยาโซครับหงายแดม หมื่น 35,000 vanguard
35,000ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวนะขอนับแดมไอ้นับโซก่อน 35,000 20,000ไอ้ไม่พอ 35,000ใช่ไหม
ใช่
จึ๊บจึ๊บ 28,000เอ้ย 18,000ดิ 18,000 28,000 33,000 38,000
อือฮึเทคครับ ชึบชึบชึบ ลุก15,000 vanguard ขออีก5,000
เอ้ย 18,000ครับ
ผ่าน turn
รอไม่ได้ใบที่ต้องการซะด้วย
อืม
กดแวนครับ เคาน์เตอร์บาร์1ครับ
อืม มาเรื่อยๆนะเราน่ะ
โซบาร์ใบนี้ทิ้ง ยิง1แดม
อืมไม่มีโอ้โหย บอทุกรอบเลยชอบจริง
ขึ้นหน้าขึ้นหน้า ทำ5เวฟไม่ได้แย่แถวหน้าบวกหมื่นครับ อันนี้15ตีแวน
อืม5,000
โซบาส2ครับ หงาย1แดม แวนตีครับ 23,000
28
33
33
เดี๋ยวอันนี้สองอันนี้28แล้วไหม
28
33 38
38
33 2ลูก
สองลูก
คิ ให้ข้างครับ
อ่ะฮะ
บวกคิ บวกหมื่น second check ครับ third check ครับ heal ครับ heal ไม่ได้ พลังให้ข้างนี้
อือฮึ
รับไป2คิ
perfect guard
รับไป เอ้ย ยังมีอีก
อืม
แย่จริงๆ
จั่วเทพ ไม่เทพเท่าไหร่
มา
จ่าย2 บาท
เรียกเงาของคุณมา
หนึ่ง สอง สาม บวก5,000
เรียกมาอันนี้มันคอน
5,000คอ 18,000 vanguard
เดี๋ยวนะ ครั้งนี้เท่าไหร่นะ 30,000 ใช่ไหม
เออ
40,000ดิ 40,000
40,000
ชื่อ แวน 18,000ใช่ไหม
ใช่
28,000 หนึ่งลูกอยู่ อีก 5,000 ชึบ 33,000 สองลูก
คิว
ฮิวได้ โอ้กูจะฮิวทุกเทิร์น
คิวก่อน
มันจะฮิวทุกเทิร์นไม่ได้นะครับ
คิวก่อนแล้วก็เมื่อกี่ใบ
5
แวนแล้วกัน เอ้ยไม่มี
อือฮึ
30,000ข้าง
อันนี้ยืน 20,000
เอ้ย20,000เอ้ยไม่ใช่ดิ15,000 20,000 25
25,000 ขอหมื่นอ่ะขอใหม่
40,000ข้าง
โอ้ย ให้อันนี้ให้
อืม
อาริงาโตะ
ผ่านแล้ว
เทิร์นของผม จัวการ์ด ไอ้อันนี้อยู่ ตลอด กดดีไหม กดแล้วกัน รัฐบาลหนึ่งครับ ทิ้งเนวาน่า ชุบจิกสตาร์ ยิงหนึ่งแดมครับ
เออไม่มีอ่ะ
เอาแล้วแถวหน้าผมบวกหมื่น
โอ้ยใส่แล้วกันไม่ได้
15ตีแวนครับ
15,000
โซบาสองครับ
อืม
มาทางไงก็ต้องปรับเป็น 20,000 ด้วย ทีนี้แหละแวนครับ ตีไปเลย
โนกาดไป
เป็นได้ คีแวนพลังข้างครับ คีแวนพลังข้างครับ
เอื้อแตกฮิวหนึ่ง
เฮ้ย แตกอะไรคุณหลอกผม
เอื้อแตก
เอาแตกจริงซะแล้ว เอาละครับ เมื่อกี้ผมเป็นฝ่ายชนะนะครับ เชิญคุณเลือกเลย
เริ่มก่อนนะฮะ
เฮ้ย
ชึบ เปลี่ยนใบหนึ่ง
ปึ๊บ เปลี่ยน 2ละกัน เล่นอะไรครับเนี่ย ผมสับนานนิดนานหน่อยไม่ได้เลย
การจัวผมทิ้ง โลก ไลท์ เสิร์ช จะบุกดีไหมจะบุกดีไหมเอานี่ดีกว่า ผ่าน
เฮ้ยนึกว่าจะบอกตีจะได้ทัก จัว ทิ้งการ์ดจากบนมือหนึ่งใบ ไลท์เกณฑ์หนึ่งเริ่มหลังจัว โจมตีแล้วครับ 10,000
โนกาด
damage เอ้ยได้เช็ค draw พลัง van จัวหนึ่ง
เอื้อไม่มี
ผ่าน turn
จั่ว ทิ้ง ไลท์ ค่ำคืนจันเพนอันว่างเปล่า เซตออเดอร์ทำงาน โซบัสหนึ่งผมได้จั่ว กูดกูดกูด โกเซนทูเวนการ์ดู15,000แวน
รับครับ
เช็คดูไดทิกเกอร์จึ๊บฟอนต์
Damage check no trigger
ผ่านเทิร์น
draw ทิ้งการ์ดจากมือ หนึ่งใบ ไลท์เกียร์สอง ค้นหาสตาร์ทิก ทิกสตาร์แฮ่ถูกแล้ว ไม่รับมุกเลยอ่ะ คุณเงียบกับมุกผมแบบนี้ได้ยังไง
ผมกำลังเบียวเป็นทรงจินอูคุณนี่จะมาตลกอะไรเนี่ย
คุณไม่มีทางเป็นทรงจินอูได้หรอก เพราะว่าคางไม่แหลม
ผมคางทูมทรงจินอูเวอร์ชันคางทูม
โอ้โหฉันคางกินเยอะกินเยอะ
กินเยอะกินเยอะเวอร์ชันคางทูม
แล้วก็ overdress อุ้ย ผิดใบ นี่ปัจจุบันหนึ่ง จั่วสองชุบ โอ้โห บวก5,000
มาอีกแล้ว
overdress อ่ะ15ตี van
โอ้ยตายแล้ว
12ตี van
หนึ่งลูกครับ
ไม่มี 20,000ตี van
25,000
มาแล้ว
จัว
มันจะตีผมแล้วสินะ
ทิ้ง อะไรคาร์ดินอลออฟฟิศ ขอใช้ออเดอร์ ผ่านข้ามผ่านช่วงเวลาอันเป็นนิรันดร์
เฮ้ยโซบะ2มันจะมาแล้ว
อุ้ย รู้เยอะ
เด็กคุณเล่นอยู่แค่เนี้ย
เอ๊บุลิจี้ว่ะไม่ชอบเลย
ช็อตปีไว้ช็อตปีไว้ช็อตปีไว้
ชอบฟิวชอบฟิวชอบฟิวไม่ชอบเลยไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ5,000 5,000 5,000คอบูบไม คอผมเป็นโลกมืดบวกอีก5,000
อย่างแรง
ตัวเองบวก5,000ด้วยเฮ้ย26,000แวนการ์ด
23,000เอ้ยไม่ใช่สิ 25,000บวก โอ้ย ฝั่งนั้นเท่าไหร่นะ3
40,000กับ 40,000เหมือนกัน
อันนี้ 25,000อันนี้ 40,000
26,000
2ลูก
ใช่ เช็ค ซิเคิลเช็คคิดคอน นี่
โอ้โห
บวกคีหนึ่ง 40,000แวนการ์ด
รับ ว้าใบที่ต้องการ
25,000
รับ
สองคีนะ
มันไม่มีการ์ด
แวนการ์ดสองแดม
หนึ่ง โอ้โหทิกไม่ออกเลยครับท่านผู้ชม
แล้วก็นี่กินเรียกัด3ตัว 15,000ลุก 15,000ใช่
25,000ไหม
25,000สองคีแวนการ์ด
25,000บวก 5,000
เทิร์นเอ็น
นะครับผมจัวเอาซะมือล่อยหลอเลยครับท่านผู้ชมครับ เอ้ยทิ้ง ไลท์ โซบะหนึ่ง ทำไงดี มันไม่มีใบนั้นใบนั้นไม่ขึ้น ชุบ ผมกดเป็นเกรด4ไม่ได้ ผมจำไลท์ไม่ได้
คนมีอยู่ทางเดียวคือ ตีเรือผมแล้วไม่ตีแวน
ผมจะตีแต่แวนคุณให้ดู
คำพูดรุนแรงไร้กาจเหลือเกิน
ตัดไหมครับ
ไม่ตัด
ตัดเด้อ ตีแวนครับ 23,000 แถวหน้าบวกหมื่น
โนกาด
วินดรอย เฟอร์เช็คคิว พลังข้างนี้ ฮิวได้ เซคันเช็ค ไม่มีทิกเกอร์
หนึ่งแดม คีพลังแหวน
โอเค อันนี้ตีบวกอีกหมื่นหนึ่ง 30,000ครับ
38ครับ
โซบะ2ครับ
แตก
แตก อันนี้ก็เหมือนกัน 30,000ครับ
15,000
ผ่านแล้ว
จัว เอ้ยไม่ทำอะไรทั้งนั้น จ่ายแต่2 บาท นี่ แค่นี้แหละง่ายๆ
เนี่ยอุตส่าห์หวังดี
แวนบวก 5,000 คอโบประมาณ
มาทุกตาเลย
18,000
28,000 33,000 2ลูกครับ
เช็ค เช็ค
อะไร
ยูทิกเกอร์
ฮิวได้
เลือกตัวนี้บวก 10,000ได้ฟื้นฟู1 damage 28,000ที่ vanguard
28,000เสพครับ 33,000
โบมาเทคไง dam หนึ่ง นี่ ตีข้าง20,000 30,000 30,000 50,000เรียกาด
50,000เรียกาดพีจีครับ
อะไรมันจะห่วงได้ขนาดนั้น ผ่านแล้ว
รอ เอ้ยชาไลเกตซี แถวหน้าบวกหมื่น กดแวนครับ คอร์ตบาร์1ครับ เอาตัวนี้ไป ชึบชุบทิกสตาร์ ทิกสตาร์ยิง1แดมครับ
เอ้ยไม่มี
โอ้มือผมก็หมดแล้วเหมือนกัน ตัวนี้บวกหมื่น ตีแวนเลยยังไงเขาก็มี2แดมอยู่แล้ว 23,000ครับ
รับครับ 1 damage
บอด
ปึ๊บไม่มีแม่งเลย
เฮ้ย 30,000 ครับ
33,000ครับ
30,000 อีกรอบครับ
เช็ค <laughs> ไม่มี
ผ่านเทิร์น
ก็เทิร์นจัว
จะกาดยังไงดีละทีนี้ฉัน
นี่คำคืนจันเพน ผมได้จัวหนึ่ง เฮ้ยจัวอย่างนี้อย่าจัวเลยดีกว่า ทำไงดีทำไงดีทำไงดี แต่2บาท อุ้ย คอมา2ตัว
อะไรนั่นน่ะ
คอ <laughs> เงาหมดเงาหาย
เงาหมด
ทุกตัวบวกนี่3ตัวนี้บวก
แข่งจริงนี่โดนวอร์นิ่งนะครับเนี่ย
ครับ 5,000 แล้วก็โอ้ 5,000 นี่ ไม่มีอะไรทำก็ทำแค่นี้แหละ 18,000 38,000 vanguard
รับแวนครับ
twin drive first check second check บอร์ด
เช็คบอร์ด
35,000 rear guard
อันนี้ยืน 20,000 35,000 อีก 5,000
35,000เหมือนกัน rear guard
ตัวไหน
ตัวนี้แหละ
โอ้ยตายให้ก็ได้
ผ่านแล้ว
draw ครับ
เอ้ยจะรอดยังไง
กดแวนครับ เคาน์เตอร์บาร์ 1ครับ ชุบ ทิ้ง จริงๆต้องทิ้งก่อนนะแล้วค่อยชุบ แต่ผมจะชุบก่อนเพื่อความสะดวกและรวดเร็ว ยิง1แดมครับ
5
เอ้ย ยิงไม่ได้ ไม่เป็นไร เราเอามาเพื่อเอาพลังเฉยๆ อันนี้มาตีจะบวกอีก 10,000 แวนออกเลย 2-3
หลับ
วินได้ โอเวอร์ครับ 100 ล้านแวนครับ
โอ้ ย ไอ้
จัวหนึ่ง100 ล้านแวน แล้วก็ เอ้ย จริงๆ 100 ล้านข้างนี่หว่า
อ่ะฮะ
แล้วก็อีก2ได้นะครับ
อ่ะฮะ
ฮิวครับฮิวไม่ได้
คิวไม่ได้
พลังข้างนี้ ปุ๊บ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  แล้วก็ คิพลังครับ
เออตายฮะ
โมขนาดนี้ก็ชนะไปเถอะ
โอเวอร์ผมหายไปไหนอีกแล้วเนี่ย